วันนี้นะครับรสมือเมียอยู่กองถ่ายอีกแล้วอุ๊ยมีนี่ด้วยนี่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 อยากให้เห็น เราออกมังแล้วนะครับ ออกพรรษาแล้ว คราวนี้กลับมากินปกติได้แล้วที่สุดของการกินอาหารกล่องคือข้าวกล่องรสมือเมียนี่แหละ ไปกินกันเลย ทัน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 วันนี้นะครับรสมือเมียอยู่กองถ่ายอีกแล้วกำกับด้วยเข้าฉากด้วย กินด้วยรสมือเมียเตรียมนี่มาให้ครับ
ข้าวผัดปลาทู
เป็นข้าวกล้องผสมข้าวสังข์หยดนะครับ มาผัดกับปลาทู
ขั้นตอนการทำใส่เนยลงไปผัดในกระทะให้หอม ใส่กระเทียมลงผัดมากน้อยแล้วแต่ชอบ แล้วก็ใส่เนื้อปลาทูที่แกะเอาไว้ วันนี้บ้านเราขอใส่จุกๆ เติมข้าวที่เรามีลงไปผัด
น้ำหยด
สังหยดบวกกับข้าวกล้อง อันนี้ข้าวจะน้อยกว่าปลานะ
เสร็จแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบ เติมน้ำตาล ซีอิ๊วขาวคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วปิดท้ายด้วยสีเขียวของต้นหอม แค่นี้ก็อร่อยฟิน ใช่
น่ากินนี่
น่ากินนี้
ปลาทูเนื้อแน่นๆ มาพร้อมกับนี่ฮะเป็นไข่เจียวนะครับ ไข่เจียว ก้อนแบบนี้นะฮะหนาๆแน่นๆครับอันนี้เป็นดอกขจร อันนี้เป็น อุ้ยชะอม
ขั้นตอนการทำก็เหมือนทำไข่เจียวทั่วไป ตอกไข่ใส่ภาชนะ แล้วก็ตีให้เข้ากัน รสมือเมียขอเปลี่ยนกระทะ
ที่ใช้เจียว
เป็นกระทะสี่หลุมแบบนี้ดูแปลกตา
ให้
น่ารักดี
สำหรับคะแนนการสร้างสรรค์ขอให้10 เต็ม 10 ไปเลยละกันนะ
ปรุงรสตามใจชอบ ชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้น แล้วก็ใส่ดอกขจรลงไปในไข่คนให้เข้ากันอีกรอบ ก่อนจะเทลงทอดในกระทะ เอ้ยกระทะ เอ้ยกระทะ เออถูกแล้ว ล็อกลาวพี่ล้วง แล้วก็ทำเหมือนกันสำหรับใส่ชะอม ใครไม่มีกระทะแบบนี้ก็ใช้ในแบบที่เรามี หรือถ้าใครอยากจะหามาลองใช้รสมือเมีย จะหาพิกัดมาแปะเอาไว้ให้ในคอมเมนต์ใต้โพสต์ พอไข่สุกก็กลับด้าน เราก็จะได้ไข่เจียวดอกขจรและไข่ชะอมที่เหลืองหอมพร้อมเสิร์ฟความอร่อย
แค่ไข่เจียวธรรมดาก็น่ากินแล้ว แต่พอทำแบบนี้น่ากินสุดๆไปเลยอ่ะ
กินเท่านี้ไม่ได้ต้องจัดเต็มจัดใหญ่ให้สมกับเป็นมื้อหลักของวัน นี่น้ำพริกกะปิ
ยังมือนี้ยังไม่หมด ยังมีน้ำพริกกะปิขั้นแรกเอากะปิห่อฟอยล์บดบี้ขยี้ให้นุ่ม แล้วไปเผา ไฟไม่ต้องแรงมากพอให้ได้กลิ่นหอมของกะปิ ระหว่างนั้นก็ตำกุ้งแห้งรอไว้ตำบดบดบดเพราะวันนี้เราจะใช้กุ้งแห้งแบบเนื้อละเอียดเสร็จแล้วก็ตำกระเทียมเติมพริกแดงและ
พริกขี้หนู
นี่คือความเผ็ดร้อนของน้ำพริกกะปิที่เราชอบ
ไอ้ยะได้แรงอกปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลา
เกลือนี่ นะ
และพระเอกของเรา คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพิ่มความหวานหอมของน้ำตาลมะพร้าวเข้าไปอีกหน่อย เติมความเปรี้ยวจี๊ดของมะนาวเข้าไปอีกนิด
มะนาวพันธุ์อะไรเนี่ยทำไมน้ำเยอะจัง
ตอนนี้น้ำพริกกะปิของเรา
จนมาก แล้วเราก็เติม กุ้งแห้งลงไป แล้วเติมกุ้งแห้งไปกว่าจะกินนะมันจะ เนื้อมันจะฟูขึ้นมาทำให้น้ำพริกเราเข้มข้นอีกนั่นแหละ แล้วก็ใส่
มะเขือพวงปิดท้ายเป็นอันเสร็จพิธี ชาติน่ากิน น้ำลายไหลเหล่านี้
ผักนานาชนิดมีอะไรกันบ้างผักสดนี่มะเขือเทศแตงกวา มะเขือเปราะมะเขือม่วงแล้วก็ถั่วฝักยาว ไปกินกันเลยร้อยจังหูน่าร่อยนี่พี่ล่วง พริกกะปิหอมมากเลยนะ เรากินเสร็จแล้วไม่ต้องห่วงนะครับจะแปรงฟันอย่างดีนะครับเพื่อไปเข้าฉากแล้วก็กำกับนักแสดงจะได้ไม่ได้กลิ่นนะครับอุ๊ยมีนี่ด้วยนี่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 อยากให้เห็นไข่ปลาทู โอ้ยที่สุดไข่ปลาทู อร่อยอ่ะ กะปิดีมากเลยอ่ะ โอ้ยอร่อยมาก เผ็ดกำลังดีอ่ะ อุ้ยดีมากเลยอ่ะน้ำพริกกะปิเข้ากับปลาทูมากนี่ เราออกมังแล้วนะครับออกพรรษาแล้ว คราวนี้กลับมากินปกติได้แล้ว นี่ เมื่อกี้เป็นไข่เจียวดอกขจรแล้วก็อันนี้เมื่อกี้ ไข่เจียวชะอม ร้อยจริง ทีเด็ดตรงนี้ กินกับผัก กินกับผัก ที่สุด อร่อยอะ ที่สุดของการกิน อาหารกล่อง คือข้าวกล่องรสมือเมียนี่แหละ ดูแล้วฟินจิกหมอน ยิ่งกว่าฉาก love scene บางคนถามว่าทำไมชอบลงคลิปดึกๆอ๋อทำงานเสร็จแล้วเพิ่งตัดเสร็จนะฮะตัดเสร็จปุ๊บลงเลย เพราะกลัวลืม จริงๆกินทุกวันนะครับแต่ว่าคลิปลงไม่ทุกวันเพราะว่าตัดไม่ทัน มีคลิปค้างเพียบ ทยอยดูแล้วกันนะฮะ แตงกวาฮอลแลนด์ ไซส์เล็กๆที่มีคนถามมาเยอะมากเพราะว่ากัดทีกรอบดังสนั่น ไม่อยากจะเอ่ย ไม่รู้จะเอ่ยคำที่ยิ่งกว่าคำว่าอร่อยว่าอะไร ไป เด็ด อร่อยจริง ไข่ปลากับน้ำพริก ฟิน รสมือเมีย อร่อยที่หนึ่งในใจ
ผู้กินกับ